โอ้ย
โอ้ยย่องอยู่ว่างั้น
ย่างเขามาสูบบ่รถ ให้ได้จักล้านวิวเนี่ย ปั๊บ เขาเขาหนึ่ง
เขาเขาเดียวยังเขายัง
เขาเขาเดียว ผู้ก่อกันทั้งก่อทั้งสัน สองเขา เสือกสองเส้น
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติม
เสียกนี่เอาไว้ทำมัด
เจ้าของรถกระบะสีขาวนะครับ
คุณเสียก
จะไปมัดใส่ระบาดนี่เสือก
สามารถขึ้นรถเลย
กรุณาไปขยับรถของท่านด้วยนะครับ
สามารถขึ้นรถ
รถกระบะสีขาวฟังด้านบนของตลาดควาย
เจอสายโหดนี่
ฟังทางควาย
ต้องมีวีซ่าจบเจือได้พี่น้อง
แมนแมนเจียงฝีมือเราเขาเจ้า
ครับประมาทบ่ได้ครับ
จับไว้ข่อยเป็นนี่
กลับบ่ได้ครับ
เจ้าคือสิขึ้นรถได้อยู่
รถกระบะสีขาวเด้อบ่มีแผ่นป้ายทะเบียน
เขาจัก
ถ้าประมาทนี่
ไปเอารถยังไงหน้ามาเด้อ
รถของท่านด่วนนะครับ
เอามันไปเอารถอยู่บ่
ตลาดแตกครับแต่ประมาท ขายให้ไทยหรือให้เวียดเหรอพ่อไป
คนไทยฮ้อนนี่ล่ะกันนี่เด้อ
ให้ไทย
อู้นี่เอาลูกน้องก็จะ
รถอันอิหยังรถเพิ่น
รถหกล้อ
รถหกล้อ
หกล้อสิบล้อ <coughs> เศร้ากระจุงย่างดีๆอยู่คุมบ้านเขาเขาเราก็จุงไปเซิ่งดีๆอยู่
อืม อ๋อมันใจเย็นซะก่อนจังเอา นี่ขึ้นจังเอาขึ้นเนาะ เสือกสามเซนครับพี่น้องตอนนี้ เดี๋ยวสายโหดขึ้นรถครับ
ติ๊กมันเศร้ามันคือมันเป็นหยัง เออ ติ๊กจับง่ายๆไปฝ่ายนึง
ดึงบาเดียวรุดบ่นี่เสียกนี่ บาเดียวรุดบ่ บ่ดึงบาเดียวรุดบ่นั่น
ทบมวยอยู่ประมาณหรอดึงดึงด้วยมันทบมวยอยู่
ปัญหาคือที่แก้เสือกออกจากกกไม้ยังไงนะพี่น้อง
จ้ารุดแล้วรุดแล้วรุดแล้ว
เอา เพิ่นเฮ็ดทบไว้ ดึงรุดแล้วครับ โอ้ ทีมงาน เสียงอีสานแน่นหนาขนาดเทิงๆนั่น
เอาบอกเด้อเจ้าน่ะเป็นเป้าหมายแท้เด้อ
เอามือออกจากธงเด้อห้อยธงเตรียมแล่นนี่ <laughs> น่าจะขึ้นรถง่ายอยู่พี่น้องเดี๋ยวบางทรงนี่ แต่ว่าตานี่เดี๋ยวบางคนพุ่นเด้พี่น้องเนี่ย ไปขึ้นรถบักละ ก็มีหมู่อยู่ทั้งรถนี่มันส่วนมากมันก็จะขึ้นง่ายอยู่ดอกพี่น้อง เสือกสองเส้นสามเส้นครับพี่น้องดึงอยู่ทั้งๆพุ่น โอ้โอ้โอ้ เฮ็ดเล่นบ่ได้เด้พี่น้องกับรุ่นนี้ พลาดมานี่มัน
อ่าบ่มีแม่ทางขึ้นนั่นเว้ย
น่า น่าจะอยู่แล้วครับพี่น้อง
ทางเบิ่ง
ไป
นั่นน่ะ
เออ
นั่นน่ะมันสิยากอีหยังวู้
เรียบร้อยครับพี่น้อง ไปแล้ว สามหมื่นสองว่าซั่นพี่น้องเรียบร้อยครับ